Hello guys สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel guys. Hopefully you guys doing very good and stay home, stay safe, be safe, take care of yourself, stay healthy. And if you don't need to go out, you not need to, okay? Stay at home. Thank you for watching my video and thank you so much for the comment, and hopefully everything going very good for people around the world and take care guys. ดื่มของร้อนๆนะคะ โอ้ ตาเหมือนเหนื่อยมากเลย <laughs> เพิ่งเลิกงานนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทาง YouTube นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวรรณนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ก็พูดคุยเรื่องเอ่อชีวิตที่อเมริกานะคะ แล้วก็เอ่อการทำอาหารอะไรพวกนี้นะคะ ชีวิตที่นี่แล้วก็เรื่องต่างๆทั่วไปนะคะ ที่วรรณเอาความรู้นะคะ ข้อมูลข่าวสารเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องของวรรณนะคะ คือวรรณไม่มี Facebook นะคะ วรรณไม่มี Instagram นะคะ วรรณไม่มี Twitter วรรณมีแค่ YouTube เท่านั้นนะคะ ที่วรรณทำนะคะ เพราะว่า Facebook วรรณไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยโซเชียลนะคะ ก็เลยทำ YouTube เท่านั้นนะคะ เพราะว่าวรรณทำสวนทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็เลยเอาทางเดียวก็คือทำ YouTube อย่างเดียวค่ะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของวรรณนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างนะคะ ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มาคุยกับวรรณทาง YouTube นะคะ ก็วันนี้นะคะวรรณจะมาคุยเรื่องที่ทำงานวรรณนะคะ แล้วก็กฎต่างๆที่เขาออกมานะคะ ก็เกี่ยวกับพนักงานนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะที่คือวรรณไม่ได้ทำงานที่ร้านอาหารแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้วรรณก็ทำที่บ้านพักคนชราอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าทำงานยังไม่ได้วันหยุดเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ยัง เดี๋ยวมันจะมีคนช่วยแล้วค่ะ คน มาช่วยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือ ได้มาประมาณ สองสาม คนนะคะ เดี๋ยวมันจะ train งาน train ไปแล้วหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา train อีก วันศุกร์นี้นะคะ มันก็เลย <laughs> เดี๋ยววันจะได้วันหยุด สองวันนะคะ <laughs> หลังจาก train งานนะคะ คงไม่ได้เร็วๆนี้นะคะ ก็คือต้อง train ประมาณอีกจักประมาณสอง อาทิตย์นะคะ ถึงจะได้วันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้มันก็เลยจะมานั่งคุยเกี่ยวกับ ระเบียบหรือ ระบบการจัดการของ อเมริกาในรัฐที่วรรณอยู่นะคะ ว่าที่ทำงานของวรรณเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เกี่ยวกับโรคโควิดด้วยนะคะ ว่าเขาจะจ่ายเงินยังไงเขา ถ้าตกงานแล้วจะได้รับเงินไหม นะคะ แล้วถ้าคุณลาออกจากงานโดยที่บริษัทไม่ปิดเนี่ย รัฐจะจ่ายไหมนะคะ มีคุณสมบัติที่คุณจะ ไปสมัครเป็น คนตกงานที่เขาเรียกว่า unemployment น่ะนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าทางทางที่ทำงานวรรณนะคะ รัฐที่วรรณอยู่นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ อ่า ทุกคนก็รู้เนาะถ้าเกิดทำงานที่อเมริกานะคะ อันนี้ที่ที่ทำงานวรรณนะคะ คุณจะมีอ่า vacation นะคะ มี อ่าวันหยุดพักผ่อนนะคะ แล้วก็ อ่าป่วยนะคะ มีเวลาหยุดพักอ่าเขาเรียกอะไรนะ สะสม vacation ก็คือวันหยุดนะคะ แล้วก็มี อ่า ลาป่วยนะคะอ่า เวลาสำหรับลาป่วยเขาก็จะให้กี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะ คืออ่าที่ทำงานของวรรณนะคะ ก็จะมีอ่าประกันสุขภาพประกัน อ่าสุขภาพทั่วไปนะคะ แล้วก็มีตา มีฟัน มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาให้ปกตินะคะ ก็คือบริษัทจ่ายแล้วก็ จ่ายคนละครึ่ง อ่า น่าจะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีเสียภาษีของรัฐอะไรด้วยนะคะ หลายอย่างนะคะ เสียภาษี social security นะคะ แล้วก็ federal ก็คือจ่ายให้รัฐนะคะ แล้วก็มี พวกสุขภาพ พวกฟัน พวก ตาอะไรพวกนี้นะคะ พวก vision พวก dentist อะไรพวกนี้นะคะ ก็เขาจะให้ อยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าคุณ ไม่อยากได้พวก insurance นะคะ ก็จะให้เซ็นเอกสาร แล้วก็ให้สายว่าทำไมคุณไม่รับ ประกันอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมี เวลาสำหรับ vacation ก็คือ คุณจะสะสมเวลาสำหรับจะ เรียกอะไร พักผ่อนนะนะ ลาพักผ่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ แล้วก็จะมี ลาป่วยอะไรเงี้ยเขาจะมีกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะคะสำหรับลาป่วยที่ที่ทำงานของวรรณนะคะ อ่าสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง ก็ประมาณสี่อาทิตย์เนาะใช่ไหมเดือนหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบชั่วโมง ก็ประมาณประมาณเดือนนึงนะคะสำหรับลาป่วย แล้วก็ลาพักผ่อนนี่คุณจะสะสมได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบชั่วโมง นะคะ เท่าที่วรรณที่วรรณ ทำงานที่นี่นะคะเขาก็จะให้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าคุณลาออกในช่วงนี้ ในกรณีที่บริษัทคุณไม่ได้ปิดตัวลงนะคะ ไม่ได้สั่งปิดอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะได้รับเงิน ชดเชยจากรัฐบาลไหม หรือว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะไปสมัครเป็น un unemployment ไหม ก็คือเป็นไปสมัครอ่า คุณสามารถจะไป สมัครอ่า เป็นผู้ตกงานไหมนะคะ ถ้าคุณลาออกนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยววรรณจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าวรรณจะเอามาอธิบายให้ฟังนะ รัฐที่วรรณอยู่นะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ <coughs> ถ้าในช่วง ไวรัสระบาดอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณลาออกโดยที่บริษัทไม่ได้ปิด นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะกลัวโรคไวรัสระบาดอะไรพวกนี้นะคะ คุณ ไม่มีคุณสมบัติที่จะไป ลงทะเบียนเป็นผู้ ว่างงานหรือผู้ตกงาน นะคะ แล้วรัฐบาลเขาจะไม่จ่ายนะคะ ถ้าคุณไปสมัครในกรณีที่คุณลาออกนะคะ แต่ว่าถ้า บริษัทปิดตัวลง นะคะ แล้ว คุณตกงาน เสร็จแล้วคุณก็ไป sign up ก็คือไป สมัคร อ ของกระทรวงแรงงานนะคะ ว่าคุณตกงานเพราะว่าบริษัทคุณปิด เขารัฐบาลเขาก็จะมี เขาก็จะมีคุณสมบัติที่จะจ่ายให้คุณนะคะว่าโอเคถ้าบริษัทปิดตัวนะคะ คุณเป็นคนตกงานแล้วคุณไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะคะ คุณก็จะมีคุณสมบัติที่รัฐสามารถจะจ่ายเงินคุณได้นะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าคุณลาออก โดยที่บริษัทไม่ได้ปิดตัวลง คุณก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะไปลงทะเบียนเป็นผู้ตกงาน และรัฐบาลเขาก็ไม่จ่ายนะคะสำหรับที่วรรณอ่านที่บริษัทนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณทำงานอยู่นะคะ แล้ว คุณติดเชื้อ ไวรัสตัวนี้นะคะ บริษัทจะจ่ายไหม นะคะ บริษัทที่คุณทำงานอยู่จะจ่ายไหม มันก็มีอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณมี ชั่วโมงที่คุณสะสมมาในการเขาเรียกอะไรนะ ชั่วโมงป่วยนะคะ sickness time นะที่เขาเรียกนะคะ ก็จะมีสูงสุดที่เขาสะสมได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณมีจำนวนชั่วโมงลาพักลาป่วยนะคะ พอสำหรับบริษัทที่วรรณทำงานอยู่นะคะ ถ้าคุณมี การสะสมเวลาอะไรเงี้ยคุณไม่เคยใช้ มีลากิจลาป่วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลาพักผ่อนแต่ที่นี่นะคะที่วรรณทำงานเนี่ยก็จะมีแค่ vacation กับ ลาป่วย ลาป่วยคุณก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะเขาถึงจะจ่ายนะคะ แล้วก็ vacation time เนี่ยก็คือเขาจ่ายอยู่แล้ว ถ้าคุณจะขอ request ขอ ลาพักผ่อนเนี่ยได้อยู่แล้วนะคะ สูงสุดก็คือลาพักผ่อนเนี่ย เขาจะได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลาลาป่วยนี่สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ เท่าที่วรรณทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าคุณป่วยติดโรคนะคะ ในช่วงนี้บริษัทจะจ่ายไหม บริษัทจะจ่ายให้คุณต่อเมื่อ คุณมี เวลาในการลาป่วย ที่คุณเอิญที่คุณจะต้องที่คุณจะต้องได้เขาก็จ่ายนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มี ไม่มี เวลาที่คุณเก็บสะสมสำหรับลาป่วยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะไม่จ่ายนะคะ ที่บริษัทนี้นะงงไหมอ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะคะ ตอนอที่วรรณอ่านสำหรับ unemployee นะคะ ที่เขามีกระดาษมานะคะเขาประกาศที่บริษัทนะคะ แล้วเขาก็จะ ให้ดูแล้วว่าคนที่จะมีคุณสมบัติที่จะ ลงทะเบียนเป็นผู้ตกงานเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ แล้วบริษัทเขาก็จะมีจดหมายฉบับหนึ่งปิดข้างล่างของอ ของแต่ละรัฐนะคะ ที่ข้างล่าง ข้างล่างของเอกสารตัวนั้นนะนะคะ ของกระทรวง พูดถึงว่าของของกระทรวงแรงงานนะนะคะ วรรณก็อ่านดูแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยบอกให้ supervisor ของวรรณอ่ะ วรรณก็เลยบอกเขาว่า คุณบอกว่าคุณไปอ่านหน่อยสิเดี๋ยว แล้วก็มาอธิบายให้วรรณฟังอีกทีหนึ่ง ว่ามันเข้าใจตรงกันไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่สมที่ทำงานของวรรณนะคะที่ที่บ้านพักคนชราเนี่ยค่ะ เอ่อเขามี อ่ะอันแรกที่วรรณเคยเล่านะคะ ที่ที่คลิปก่อนๆที่วรรณเคยบอกว่าคนที่มีสี่อาการนะคะ คืออาการสี่อย่างนะคะที่เคยบอกแต่ก่อนนะคะ ก็คือเจ็บคอนะคะ เดินทางไปเที่ยวมาก่อน แล้วก็เป็นไข้แล้วก็มีน้ำมูกเนี่ยนะคะ เขาจะไม่ให้ ถ้าคุณมีอาการอย่างนี้นะคะ แล้วไข้แล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วหนึ่งเกินหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ เขาไม่ให้มาทำงานนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาออกกฎมาใหม่นะคะ ถ้าคุณมีอาการอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศ ไม่ต้องเข้ามาที่ทำงานนะคะ ให้โทรมา แล้วเขาจะให้เอกสารคุณ แล้วก็ให้ไปตรวจที่หน่วยงานที่เขาบอกนะคะ ทีนี้ทางบริษัทวันเนี่ย วันนี้วันเห็นประกาศเนาะ เขาบอกว่าถ้า ถ้าคุณมีอาการที่กล่าวมาข้างต้นก็คือเจ็บคอมีเอ่อมีน้ำมูกเอ่อมีอาการเป็นไข้ตัวร้อนนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิสูงหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ ถ้าคุณยังเข้ามาที่ที่ทำงานเนี่ย บริษัทถึงขั้นจะไล่ออกนะคะ เพราะว่าเขาเตือนแล้วว่าถ้าเป็นไข้ไม่ต้องเข้ามา หรือเจ็บคอนี่ก็ไม่ต้องเข้ามาที่ที่บ้านพักคนชรา คือเขาเขาเล็งไปเลยว่าจะเป็นการติดเชื้ออ่าโควิด สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเป็นอะไรที่มันเหมือนกับเขาวางมาตรฐานที่ที่บ้านพักคนชราที่วันทำเนี่ยนะคะ เขาค่อนข้างวางมาตรฐานคล้ายๆแบบว่าวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงคือเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะเมื่อสองเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ คือเขามีการประชุมกันนะคะ แล้วก็ผลออกมาแบบว่าคนที่อายุหกสิบห้านะคะ เขาจะมีมาตรการอย่างนี้ คุณจะไม่สามารถยื่นขอใบลาหยุดมากกว่าวันหยุดที่คุณมีอยู่ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณหยุดมากกว่านั้นนะคะ คุณไม่สามารถจะกลับมาทำงานได้จนกว่าสถานการณ์อันนี้มันจะจบลง เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เขาให้เลือกนะคะว่าคุณจะมาทำงานปกติหรือคุณมีแผนจะขอหยุดเนี่ย ถ้าคุณขอหยุดปุ๊บเนี่ยนะคะ เกินวันหยุดทั่วไปนะคะ เกินวันหยุดสองวันที่คุณคุณทำงานอะปกติคนทำงานใช่ไหมห้าวันแล้วก็หยุดสองวันใช่ไหมคะ ถ้าคุณ request ขอหยุดอีกหนึ่งวันหรือสองวันเนี่ย เขาถือว่าคุณไม่สามารถมาทำงานได้ เพราะว่าเอ่ออีกอย่างคนแก่เนาะเขาไม่อยากให้คนแก่มาทำงานนะคะ แล้วก็เขากลัวจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยออกกฎมาตรฐานกฎหมายอ่ะไม่ใช่กฎหมาย เขาก็ออกมาตรการใหม่มาว่า ถ้าอายุหกสิบห้าขึ้นไปนะคะ ให้เลือกเอาว่า เอ่อ คุณจะทำงานช่วงนี้นะคะ จากเวลานี้ถึงเวลานี้ หรือคุณจะทำงานปกติ ถ้าคุณทำงานปกติ คุณก็มาทำงาน ห้า วัน แล้วก็หยุด สอง วันนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีแผนแบบว่า เอ่อ จะมีการขอหยุดเพิ่มนะคะ เพิ่มเติมจากที่วันหยุดปกติอยู่แล้วนะคะ เขาก็ให้คุณลา แต่ว่าคุณจะไม่สามารถกลับเข้ามาทำงานได้ จนกว่าสถานการณ์ของ อ่า โรคไวรัสชนิดนี้จะ โอเวอร์นะคะ เขาถึงจะให้กลับมาทำงานได้ supervisor ก็มาคุยกับวรรณว่า เอ่อ เขามี เขามีความจำเป็นนะคะว่า อ่า ถ้าเกิดเขาเลือกอันใดอันหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเขาเลือกอันหลัง เพราะว่าเขาจะต้องไปดูแลฟาร์มเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลือกอันหลังเนี่ย เขาก็จะไม่มีเงินนะคะ หลังจากที่เขาแบบขอหยุดเพิ่มใช่ไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเขาไม่สามารถกลับมาทำงานได้ เรา เขาก็ไม่รู้ว่า อ่า มันจะจบเมื่อไหร่นะคะ ก็คือเหมือนกับคุณก็ว่างไปเลยนะคะ คือหลายๆอย่างตอนนี้นะคะ ก็ทุกคนก็เป็นแบบว่า เอ่อ ทำงานแบบกลัวกันทุกคนน่ะนะคะ ทำงานยิ่งทำงานที่บ้านพักคนชรานะคะ ติ้งต้องระมัดระวัง เพราะว่าคนแก่ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะ ใส่รองเท้านะคะ คู่ที่ใส่ไปก็ต้องใส่กลับบ้าน คู่ที่ใส่ที่ทำงานก็ต้องใส่อยู่ที่ทำงานห้ามนำกลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วต้องวัดอุณหภูมิทุกวันนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ คุยกันโน่นนะหกฟุตโน่นนะคะ คุยกันก็ไม่ค่อยได้ยินอย่างที่วันบอกนะคะ คุยกันก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าหน้ากากของพวกเราอะนะคะ มันใส่บางทีแล้วก็เอาลงแล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรอะนะคะ แต่ว่าทุกทุกวันนะคะ วันใส่หน้ากากทุกวัน ทุกคนที่ทำงานใส่หน้ากากหมดเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ เอ่อ คนแก่นะคะ ที่ทำงานวันก็ใส่หน้ากากกันทุกคนน่าสงสารมากเลยนะคะ แก่ๆบางทีนั่งดูทีวีใส่หน้ากากเงี้ยค่ะ ในห้องนะคะ ต้องใส่หน้ากากนะคะ คือใส่หน้ากากแล้วก็หลับอะเนาะ คนแก่นะหลับดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารนะ แล้วก็ล้างมือนี่ โอ้ย อย่างที่มันบอกนะ มือแห้งหมดเลยนะคะ มือนี่จนแห้งหมดเลย วันละทำงานตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะคะ วันเดินตลอดนะคะ เดินได้พัก ที่ทำงานวันจะมีพักเบรกสองช่วงนะคะ สิบห้านาที สิบห้านาที สองก็สามสิบนาที พัก อ่ะ ครั้ง ครั้งละสิบห้านาที แล้วก็มี อ่า พักเที่ยง สามสิบนาทีนะคะ ก็จะได้นั่งก็ช่วงนั้นนะคะ แต่วันจะเดินบ่อยมาก เป็นคนที่ทำงานแล้วเดินตลอดนะคะ ไม่ค่อยได้นั่งนะคะ แล้วก็เมื่อวานนะคะ วัน ทำงานอยู่เนาะ หัววรรณตรงเนี้ย วรรณอะ ไปน็อกกับประตูนะคะ เหลี่ยมประตูอ่ะ โอ้ย เจ็บมาก หัวโนแบบแดงและเขียวตอนนี้แดงนะคะ หัว มันไปชนกับขอบประตูนะคะ ขอบประตูห้องน้ำของ อ่า อ่า ของ เอ่อ คนแก่ อ่า ของคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ วรรณไปเอา อ่า ผ้าของเขาจะเอาไปห้องซักผ้านะคะ วรรณก็ก้มเก็บผ้าเสร็จแล้วมันขึ้นมาแล้วก็โป๊ะไปแบบดังป้องแบบโอ้ยน้ำตาเล็ดเลยค่ะ ไม่ได้ร้องไห้นะคะ แต่ว่าคือน้ำตามันออกมาเพราะว่ามัน มันชนแบบแรงมากแล้วชนขอบประตูห้องน้ำอ่ะ ไม่รู้แบบมันรีบหรืออะไรไม่รู้วรรณแบบไม่ ไม่ทันได้ระวังแบบ โอ้ยรีบ รีบวิ่งเข้าไปห้องน้ำไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าพอมันชนนะคะ ปุ๊บ น้ำตาเล็ดแบบหัวมันกระกระเทือนเลยแบบสั่นเลยอะ แล้วก็ วงตรงนี้นะคะ เมื่อวานใหญ่มาก กลัวพอตื่นขึ้นมาวันกลัวมันจะเขียวเพื่อนบอกว่า ตื่นขึ้นมากลัวมันแบบช้ำอะนะ แล้วเขียวเขียวแล้ว อ่าบวมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนบอกว่า บอกเบนระวังนะ ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาตาเธอค้ำตรงนี้แบบ หรือตาเธอปิดนะ มันแรงขนาดไหนเขาถามมานะ ชนแบบแรงมากแล้วแบบน้ำตาเล็ดอ่ะ โอ้ยไอคนคนแก่ที่อยู่ในห้องนั้นเขาบอก เขาตกใจอะบอกเป็นอะไรมั่งมันเขาเดินตามมันไม่ต้องเดินตามมาเดี๋ยวฉันจะไปดูในกระจกวิ่งไปไปดูกระจกเนี่ยยังเจ็บอยู่ค่ะ หัวเราะไม่ได้นะคะ หัวเราะ หัวเราะนี่แบบว่ากระเทือนอะเจ็บอะมันกลัวจะตามองไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้ยังกระเทือนมาถึงตามันเลยอะโอ้ยแล้ววันนี้นะวัน อ่า แล้วทุกคนนะก็บอกว่าบอกเบนเธอไปทำผมบอกเจ็บมากเลย พยาบาลก็บอกว่า เอายาไหมเอายาไปแก้แบบเจ็บไหมบอกไม่เอา ก็เลยเพื่อนก็เอาน้ำแข็งมาให้ แล้วก็เอามาประกบที่หัวนะคะ ทั้งวันเลยเมื่อวาน แล้วก็ train คนด้วยนะคะ เมื่อวานมันก็ทั้ง train ทั้งเจ็บหัวเธอไปทำอะไรมาฉันบอกไม่รู้ซุ่มซ่ามมากเลย แล้ววันนี้นะคะ ตอนไปทำงานนะคะ ตอนเช้านะคะ คืออ่ะวันก็ไปทุกห้องเลยเนาะก็ไปก่อนจะกลับมาเลิกงานเมื่อวานนะคะ ก็เขาก็เห็นอ่าหน้าผากวันเนาะเขาก็ถามว่าเป็นว่าเป็นอะไร วันก็บอกชนประตู ชนอย่างจังแล้วเขาบอกโหเขาเห็นแล้วเขาบอกอู้เป็นดวงเลยค่ะ ตอนแต่ตอนเนี้ยแดงๆนะคะ เสร็จแล้วอ่ะวันนี้วันไปทำงานตอนเช้าใช่ไหมคะ คนแก่ดูสิเขาน่ารักมากเลยนะเขายืนอยู่ มีอยู่เป็นอย่าง เอ่อ มีอยู่คนแก่นะคะที่ ที่วรรณไป อ่า ทำความสะอาดห้องให้เขาอะนะ เขาก็ถามว่าหัวไปโดนอะไรเมื่อวานนะใช่ไหมคะ แล้ววันเนี้ยวรรณไปทำงาน อ่า พยาบาลกับซีกับ อ่า ผู้ช่วยพยาบาลเนาะ เขาก็บอกวรรณว่า เนี่ยมีแต่คนถามหาเบนนะว่ามาทำงานหรือเปล่าวันนี้ เขาบอก อ้าว ทำไมอ่ะ เขาจะถามว่าเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ย ดูสิเป็นห่วงวรรณด้วยนะ <laughs> เสร็จแล้วนะ วรรณก็เข้าไปทำความสะอาดนะคะ ที่ อ่า ห้องนะคะ แต่ละห้องนะคะ ทุกคนนะมายืนรอวรรณอยู่หน้าประตูอะ แต่ละห้องนะคะ วรรณก็เดินไป เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า เขาบอก เบน คนแก่นะ หน้าผากเป็นไงมั่ง วรรณก็เลยว่า อ๋อ ก็ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าหัว หัวเราะไม่ได้มาก เพราะว่ามัน <laughs> มันเจ็บ <laughs> มันกระเทือนเวลาหัวเราะนะ มันกระเทือนถึงเนี่ย โอ๊ย จะบ้าตาย ก็แต่คน คนแก่ที่วรรณทำงานด้วยนะ เขาเหมือนเอ็นดูเราอะ เอ็น เอ็นดูแบบ เอ็นดูมากนะคะ แล้วก็มีเป็น อ่ะ คนแก่ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายนะ ผู้หญิงก็เขาก็เอ็นดูวรรณ แล้วก็คนแก่ผู้ชายนะ เขาอยาก อ่า เหมือนกับอยากมากอดน่ะ แต่เขาบอกต้องฮัก ฮักกันไม่ได้ คือกอดกันไม่ได้นะ ช่วงนี้ก็เลยแบบใช้นิ้วอะแตะอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แตะกันนะ คือซิกหกฟุตเนี่ยนะคะ ก็ทำอย่างนี้กัน <laughs> เขาบอกหัวเป็นไงบ้าง เราบอก โอ้ยยังจำได้หรือว่าเราชนอันนี้ เพราะว่ามันชนแรงแล้วมันแบบใหญ่โนใหญ่มากเลยเมื่อวานเนี่ย เขาก็ออกมาถามมันก็ โอ้ย เราก็เหมือนกับ เออว่าดี ดีเนาะ ภูมิ ไม่ใช่ภูมิใจหรอก รู้สึกดีอะที่เขายัง เอ่อ จำได้และเป็นห่วงอะไรเงี้ย แล้วออกมายืนอยู่ประ อยู่ตรงประตูแล้วก็รอเราอะ จะมาถามอาการเราอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่เราแบบ เหมือนอะ เหมือนมันได้น้ำใจจากคนแก่ที่เราไปทำงานให้เขา เขาก็เหมือนเอ็นดูเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็คุย คุยไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้หิมะตกนะคะ ข้างนอกหิมะตกตอนนี้ อ่า ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ทุ่มครึ่งจะสองทุ่มแล้วหิมะตกข้างนอก วรรณก็เลยนั่งคุยที่นี่ดีกว่า นั่งคุยข้างใน ที่แรกวรรณว่าจะทำ อ่า เพาะเมล็ดนะคะ เพราะว่าวรรณเพาะอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม อ่า มันยังไม่เห็นขึ้นเลย จะได้กินไหมเนี่ยปีนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ วรรณจะว่าจะทำ อ่า เพาะทำขวด ทำขวดนะนะ ขวดพลาสติกที่วรรณเคยทำอะนะคะ จะเอาดินใส่แล้วก็เพาะเพิ่มขึ้น แต่ว่า อ่า หิมะตกข้างนอกมันก็เลยนั่งทำคลิปข้างในบ้านดีกว่านะคะ เราจะทำคลิปช่วงแบบ อ่า เลิกงานนะคะ แล้วก็ได้มีเวลาดูคลิปเพื่อนๆบ้างนะคะ เอ้ย เหมือนไปดูคลิปเพื่อนๆช้ามากเลย เพราะวันทำงานเจ็ดวัน วันจะดูช่วงพักเบรกให้ แล้วก็ จะดูจนจบอะนะคะ เพราะว่ามันจะไปดูครึ่งๆกลางๆ มันก็ดูมันยังไงอยู่อะเพราะว่ามันเข้าใจคนทำคลิปมันก็จะไปช้าหน่อยเวลาดูเพื่อนจะไปช้ามากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆค่ะ ออกกำลังกายวันก็ออกกำลังกายวันก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็โอเคสู้ๆค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว